สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้เอกไดวิ่งก็จะมาตรวจสอบผู้โชคดีนะครับ ใน YouTube ของเรานะฮะว่า ใครที่ทายผล ถูกนะครับ จะได้รับฉมวกยิงปลาใต้น้ำไปหนึ่งกระบอกนะครับ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฟรีๆ เดี๋ยววันนี้เรามาตรวจสอบกันครับ ก็มาตรวจสอบมา ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมลงไปเมื่อวันที่หนึ่ง มกรานะครับสำหรับ วันปีใหม่เนาะแล้วก็ มาตรวจสอบดูกันว่า คลิปนี้มัน มี ใครที่ตอบถูกบ้าง ผมก็แจ้งไปว่าใครที่ตอบถูกคนแรกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมดูก่อนนะ ว่านานะ ตอบมาทั้งหมดกัน เท่าไหร่นะครับ ช้าจัง นี่นะครับคลิปตัวนี้ มีคอมเมนต์มาทั้งหมดนี่นะฮะห้าร้อยหกสิบสี่ท่านนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครตอบถูกบ้างในคอมพิวเตอร์นี่ก็จะแจ้งว่าตรงนี้จะเป็น คลิปล่าสุดนะครับเอ้ย ความความคิดเห็นล่าสุดนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลย ล่างสุดแล้วก็ไล่ลงมา ไล่ไล่ขึ้นมาทีละหน่อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะ โดนนะฮะเลขเก้าสองนะครับสำหรับงวดนี้งวดที่ออก วันที่สิบเจ็ดมกราคมตอนแรกผมบอกวันที่สิบหกแต่ว่าวันที่สิบหกเป็นวันหยุดนะครับทางรัฐบาลเขาก็เลื่อนออกเป็นวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นดูกัน ห้าร้อยกว่าท่าน ก็เยอะอยู่นะ สำหรับคนแรกเท่านั้นนะครับคนรับคนแรกเท่านั้น อันนี้มันก็จะ เลื่อนลงมา สุดแล้ว สุดแล้วหมดแล้วความคิดเห็น อ่านี่เลยครับ นี่จะเป็นเม้นแรกเลยนะฮะนี่ตรงนี้ เม้นแรกครับนะอ่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ อันนี้เราก็มาไล่ดูนะฮะว่าใครจะเป็นคนที่ทายถูกนะครับเลขเก้าสองนะฮะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไป เอ้ยเก้าศูนย์นะพี่น้องนะ <laughs> เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าห้าเก้าเจ็ดยังไม่มีนะครับตอนนี้ ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าใครจะโดนนะฮะ ใครอีนี่เก้าสามพี่น้องเสียด <laughs> ใครที่ทายถูกคนแรกนะครับ รับรางวัลไปเลยนะครับ มูลค่าสอง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฉมวกยิงปลาใต้น้ำนะครับ นี่ห้าสามไม่ใช่ เลื่อนดูเรื่อยๆนะฮะ น้องก็ช่วยผมดูด้วยนะครับ อันนี้ก็มันจะเรียงลำดับจากคนแรกขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็ใครที่ทายถูกมันก็จะโชว์ โชว์ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็มาเลื่อนดูกัน เก้าศูนย์ศูนย์เก้า สี่สอง แปดสอง สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกท่านนะฮะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ของ เอกไดวิ่งนะครับ แจกนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ เก้าสอง อันนี้ เก้าสาม ครับ เก้าสาม ยังไม่มีใครโดนนะฮะ <coughs> อันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีใครถูกนะฮะ รู้สึกว่าเริ่มตาลายแล้วนะฮะ <laughs> เก้าหนึ่ง เสียดเสียดเสียด ยังไม่มีใครทายถูกเลยพี่น้อง เก้าสอง สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเอกไดวิ่งนะฮะ เก้าสอง เก้าสอง จะมีใครทายถูกไหมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครทายถูกเนี่ย ผมจะเอาไปไว้เป็นเดือนหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวจะให้ทายกันใหม่ แต่ว่ามันต้องมีบ้างแหละ ทายมาตั้งห้าร้อยกว่าท่านน่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะ เก้าเก้า สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เก้าห้า แปดสอง คนผู้โชคดีคนแรกของเราจะเป็นใครนะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ มาแล้ว นี่เลยพี่น้อง โอ้ ชื่ออะไรไม่รู้ อยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เค เค อี อาร์ นี่นะครับ คนนี้นะฮะ พี่น้องคนนี้นะ เดี๋ยวกดถูกใจไปก่อนครับ แล้วก็กดบอกไปก่อนครับ ขอ เดี๋ยวผมจะบอกว่า อ่า ขอเบอร์ติดต่อ ติด ติดต่อกับด้วยครับ เพื่อรับรางวัล นี่คนแรกนะฮะเลื่อนขึ้นมาจากข้างล่างสุดคนนี้นะตอบถูกนะคนแรก คนอื่นไม่ต้องไปดูแล้วพี่น้องจบละ คนนี้แหละคนแรกเราก็บอกว่าขอเบอร์ขอเบอร์ติดต่อ ขอเบอร์ติดต่อกลับด้วยครับเพื่อรับรางวัล โอเคเดี๋ยวเขาตอบกลับมา ปั๊บ โอเคเดี๋ยวดูโปรไฟล์คนนี้ โอ้อันนี้ไม่มีช่องนะครับ อันนี้ยังไม่มีวิดีโออะไรเลย ก็ เดี๋ยวเขาคงตอบกลับมานะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอให้เขาติดต่อกลับมานะครับแล้วก็ค่อยอขอที่อยู่ ขอเบอร์โทรแล้วก็ขอที่อยู่อะไรเขาแล้วก็เพื่อส่งรางวัลให้เขานะครับโอเคพี่น้องเจอผู้โชคดีแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีนะฮะ คุณอะไรไม่รู้ใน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 นี่ user เขาเขียนว่าเคอร์นะครับ คีอาร์เคอร์หรือเปล่าประมาณนี้อ่ะโอเคนะพี่น้องก็เจอแล้วนะครับผู้โชคดี สำหรับท่านที่ทายถูกนะครับคนแรกเลื่อนมาตั้งนานตาแสบตาหมดเลยมาเจอคนนี้นะทายถูกคนแรกนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาติดต่อกลับมาแล้วก็ค่อยขอที่อยู่อะไรส่งไปให้เขา ไปเดี๋ยวไปดู ฉมวกกันว่ารางวัลที่เขาจะได้คือฉมวกยังไงนะเดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ ถ้าเขา ติดต่อกลับมาถ้าเขาไม่เอาเดี๋ยว ใช้ไม่เป็นหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันโอเคไป ฉมวกยิงปลาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ฉมวกตัวที่ผมถ่ายคลิปเปิดวันแรกวันแรกตอนนั้นอ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แทนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสลักของเอกไดวิ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ สลักชื่อเอกไดวิ่งแล้วก็กันลื่นทำกันลื่น ตัวนี้นะฮะ จะเป็นท้ายไม้สักนะครับตัวนี้นะ ยาวแปดสิบเซนนะครับ ยางสามเส้นนะฮะ ลูกสแตนเลสนะครับไกสแตนเลสไกแขนเกี่ยวนะครับตัวนี้ จะเป็นฉมวกดำยิงนะครับตัวนี้เอาไว้ดำยิงนะครับ ดำยิงปลานะครับพี่น้อง แต่เอาไปยิงหนูก็ได้ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรางวัล มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่ต้องจ่ายค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราส่งไปให้ที่บ้านเลยเดี๋ยวรอให้เขาติดต่อกลับมาก่อนนะพี่น้องนะ ก็ยินดีด้วยนะครับก็ ประมาณนี้พี่น้องจัดไป โอเคนะครับ ก็ไปดูรางวัลเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ส่งไปให้นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาติดต่อกลับมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยโทรไปหาแล้วก็ขอเบอร์โทรขอที่อยู่ขอ อ่าที่อยู่ในการส่งของนะครับ เพราะว่าถ้าเรา อ่าให้เบอร์โทรไปตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขา โทรกลับ มาไม่รู้ว่าใครเราไม่แน่ใจว่าเป็นคนนี้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอเขาติดต่อกลับมา เดี๋ยวเอกไดวิ่งส่งไปให้ ก็ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ ทายผลกันมาห้าร้อยกว่าท่านนะฮะก็ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปเอกไดวิ่งมาโดยตลอดนะครับ คอยติดตามดูกันว่าคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแจกกันอีกหรือเปล่าก็ฝากดูคลิปฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกัน คลิปไหนที่ว่ามีประโยชน์หรือว่าชอบก็กดแชร์ไป ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ สวัสดีครับ